เอาไป เก็บส้ม เก็บไง โอ้โห เดี๋ยวแม่กิ้งให้
นี่หนูบทนะ
โอ้เก่งจังเลย ช่วยอะไรครับ ช่วยแม่ทำอะไรครับ น้องบอสทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไรครับ
ของนะ
ฮะ
การขอนะ
ขายของ ขายอะไรอ่ะ แม่ขายอะไร
แต่ส้ม
ขายส้ม ส้มอร่อยไหม อร่อย หวานไหมคะ หวานหวานไหม พูดด้วยสิ เอาเลยเลยจะหมดละ จะหมดละ โอ้โห เก่งจังเลย เก่งที่หนึ่งเลย บอสเก่งไหมครับ เก่งครับ เก่งไหมครับ โอ้โห เอาเลยเลยจะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว
แม่สโนแมน
เดินดิ เออ snowman
และ เรา
ทีละสองลูก อย่าโยนสิครับ
แม่หนูพูดเดียวแล้ว
เก่งมาก ไปชนะ น้องเอายกลังส้ม เอาไปเก็บให้แม่ ยกไง <laughs> ยกได้ไหม
ไม่ได้ โอ้ย ไม่แข็งแรง
โอเคปิดร้านยัง
ลาโน
ปิดร้านแล้ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เก่งมากลูก